Part B นะคะ Part B ต้องการให้ arrange the words into sentences นะคะ arrange แปลว่าเราเจอคำนี้อีกแล้วค่ะ แปลว่าเรียงนะคะ ให้เรียงประโยค ให้เรียงคำให้เป็นประโยคให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มาดูกัน Pizza is my นี่ขึ้นตัวใหญ่ ขึ้นมาให้แล้ว my แปลว่าของฉัน อืมถ้าเขาขึ้นตัวใหญ่มาให้เราแสดงว่าตัวนั้นเป็นตัวแรกของประโยคนะคะ ในระดับที่ยังเด็กอยู่นะ แต่ถ้าระดับโตนะคะ เขาจะไม่ขึ้นตัวใหญ่มาให้เลย favorite favorite นะคะ แปลว่าชื่นชอบค่ะส่วน food ก็คืออาหาร เพราะฉะนั้นนะคะในที่นี้มาไปแล้วตัวแรกนะคะ เขาจะบอกว่าอาหารที่ชื่นชอบของฉันก็คือพิซซ่านะคะ เอาคำว่า favorite มาก่อนนะคะ favorite นำหน้าคำว่า food เพราะว่าเราจะพอเราแปลเราจะแปลกลับว่าอาหารที่ฉันชื่นชอบ My favorite food verb to be ค่ะ is pizza แล้วก็จบประโยคอย่าลืมจุดนะคะ ประโยคที่สองค่ะ ขึ้นตัวใหญ่เหมือนเดิม ขึ้นว่า my ก่อนนะคะ my brother brother คือพี่ชายหรือน้องชายนะคะ คนเดียว plays เติม s เข้าไปเลยนะคะ plays football พี่ชายของฉันเล่นฟุตบอลนะคะ แล้วก็จุด อันนี้คือการฝึกเรียงประโยคนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ โครงสร้างของมันจะเหมือนเดิมทุกๆครั้งเลย เอส วี โอ นะคะ เอส วี โอ ท่องไว้ ต่อไปค่ะ เป็นประโยคคำถาม เราเห็นเครื่องหมายคำถามทันทีแสดงว่ามันขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ตัวแรกใช่ไหมคะ ในที่นี้ขึ้นต้นด้วย verb ช่วยคือ do และ does แต่ทีนี้ประธานในข้อนี้ค่ะเป็น you ก็ต้องใช้ do นะคะ เป็น do you like vegetable คุณชอบผักไหม เด็กๆดูคำนี้นะคะ บางคนจะรู้สึกว่าคำนี้มันยาวและท่องยาก หนูดูนะคะ พอเราแบ่ง veg อันนี้จริงๆมันอ่านว่า vegetable มันจะดูเหมือนสี่พยางค์แต่จริงๆ พอเราอ่านจะไม่ใช่สี่นะคะ มันจะรวบกันไปเลย vegetable ต่อไปค่ะคำว่า ew ew เหมือนแบบอีอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะขึ้นเป็นตัวแรกนะคะ ew แล้วถ้าเราเจออย่างนี้เราจะตามด้วยเครื่องหมายตกใจอ่ะ ew นะคะ in แปลว่าในนะคะ cover แปลว่าปกคลุม ปกคลุมไปด้วย mud คือโคลนนะคะก็บอกว่า ew ฉันเนี่ยปกคลุมไปด้วยโคลน ตามด้วยประธานก็คือฉันนะคะ I ฉันแล้วก็ต้องตามด้วย verb to be I am ถูกปกคลุมนะคะ cover เติม ed นะคะ เป็น passive I am covered in mud นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตกใจให้ด้วยนี่เพราะมันมาอีกตัวหนึ่งพอดีนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ เป็นประโยคคำถาม เป็นประโยคคำถามนี้ขึ้นต้นด้วย verb ช่วยก็คือเอา do ขึ้นหน้าเลยนะคะ do นะตามด้วยประธานก็คือ you นะคะ do you want Want ทีนี้ want แปลว่าต้องการ kite คือว่าวนะคะ fly คือบิน แต่ที่นี้จะบินว่าวไม่ใช่ก็คือเหมือนไปเล่นว่าวนั่นเองนะคะ Do you want want ต้องตามด้วย to เสมอนะคะ want เป็น infinitive Do you want to fly นะคะ แล้วก็ a kite อย่าลืมเครื่องหมายคำถามค่ะ เสร็จไปแล้ว part B นะคะ Do you want to fly a kite คุณอยากจะไปเล่นว่าวไหมจะถ้าเราแปลตรงตัว คุณอยากจะไปบินว่าวไหม มันจะดูแปลกๆ